โรงเรียนบ้านดงอุดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ชุมชนดงอุดม ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเขตพื้นที่บริการ 4 ชุมชนได้แก่ 1. ชุมชนดงอุดม 2. ชุมชนประปาเขต 7 3. ชุมชนหนองบัว 2 และ 4. ชุมชนโนนมะเขือ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 120 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวกมลณัฐ นามี ผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินการโครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โรงเรียนบ้านดงอุดมมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูจัดกิจกรรมการเรียนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และตามศักยภาพของผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนตามรูปแบบ 6 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตรและพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านดงอุดม ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาการทักษะวิทยาศาสตร์ จากการทดลองวิทยาศาสตร์ในโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ที่เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง มาตรฐานที่ 2 กระบวนการการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านดงอุดมได้ดำเนินการบริหารและจัดสถานศึกษา ครอบคลุมด้านวิชาการ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านระบบประกันคุณภาพภายใน โดยเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยผู้บริหารให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาปฐมวัย มีการส่งเสริมสนับสนุนด้านบุคลากร ด้านสื่อ ด้านเทคโนโลยี การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านดงอุดมดำเนินการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม พัฒนา และนำความรู้ ทักษะมาจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับพัฒนาการ และเหมาะสมตามวัยของเด็ก โดยผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ใช้สื่อ เทคนิค วิธีการ และเทคโนโลยี มาบูรณาการการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ เช่น นิทาน เพลง เกมการศึกษา สื่อออนไลน์ เน้นให้เด็กได้เรียนรู้โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ฝึกความเป็นระเบียบวินัย มารยาท คุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน กระบวนการพัฒนา ดังนี้ ด้านการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ โดยจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง ฝึกหัดให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่องขึ้น พัฒนาความสามารถในด้านการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยน เรียนรู้ การเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบถอดบทเรียน บูรณาการเข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติจริง พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรการศึกษา กิจกรรมการสอนเสริมนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ กิจกรรมติวสอบระดับชาติ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม พัฒนาทักษะพื้นฐาน ให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง ผ่านฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ด ฐานการเรียนรู้เลี้ยงปลาดุกในบ่อปูน ฐานการเรียนรู้ปลูกผักตามฤดูกาล ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้า ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ และฐานการเรียนรู้คุณธรรม ได้เข้ารับการประเมิน โรงเรียนเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในปีการศึกษา 2563 มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการของโรงเรียน รวมทั้งการกำหนดวิสัยทัศน์ คือ โรงเรียนบ้านดงอุดม จัดการศึกษาตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่ดี ที่น่าอยู่ ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทางวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี และมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบนิเทศภายใน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และทำแบบประเมินผลทุกกิจกรรม พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาชีพ โดยมีการประชุมวางแผน นิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอน จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยกำหนดกิจกรรมคือ ศึกษาเอกสารด้วยตนเอง ประชุมเชิงปฏิบัติการ ศึกษาดูงาน อบรมสัมมนาสังเกตการสอน นิเทศการสอน รายงานการพัฒนาตนเอง สรุปและรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการพัฒนาดังนี้ 1. ครูจัดการเรียนรู้ 2. กระบวนการคิดการปฏิบัติจริง 3. การจัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น การสอนแบบโครงงานได้แก่ โครงงานคุณธรรม โครงงานทักษะอาชีพ โครงงานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามศักยภาพ สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียนเป็นสำคัญ